ย้อนไปเมื่อ สอง เดือนที่แล้วครับ ผมได้พาทุกท่านไปชมกับ จี ดับเบิลยู เอ็ม Haval Jolion Sport ไปแล้ว ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับคนที่กำลังให้ความสนใจใน Jolion นะครับ แต่โอเค ตอนนั้นเนี่ยผมพาทุกท่าน preview ไปแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันว่า เอ้า แล้วตัวท็อปอย่างตัว Ultra มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ดังนั้น วันนี้ผมเลยพาทุกท่านมาดูกันครับกับ Haval Jolion Ultra เอช อี วี ครับ สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งครับ อยู่กับผมจอห์น Ridebuster รถที่อยู่ข้างผมในวันนี้คือ Haval Jolion รุ่น Ultra ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดที่มีขายในตอนนี้ประเด็นกันอย่างไม่รอช้านะครับ ถามว่าตัวรถรุ่นนี้มีความแตกต่างจากตัว Jolion Sport อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณดูในภาพรวมเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยดูมีความหรูหราแล้วก็ดูมีความพรีเมียมมากกว่า เริ่มจากกระจังหน้าของเขาที่ถ้าเป็นตัว Jolion Sport เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบแถวยาวตั้งแบบนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะความเป็นเกล็ดนะครับโครเมียม ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งชายขอบตรงนี้เนี่ยก็ยังมีความเป็นขอบโครเมียมด้วย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัวช่องลมตรงนี้นะครับ ถ้าคุณดูดีๆนะ คุณจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีแถบตัวที่เป็นแถบโครเมียมเสริมเข้ามาอีก เนื่องจากว่าตัวสปอร์ตเนี่ยอาจจะดูมีความเขาเรียกอะไรก็ตามชื่อนะครับ มีความสปอร์ตก็คือจะมีครีบตรงนี้ยื่นออกมา ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นภาพความพรีเมียม ดังนั้นเนี่ยสันตรงนี้จึงหายไปนะครับ ก็จะดูมีความกลมๆมากกว่าซะหน่อย แต่ก็ดูเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับ นี่ถ้าคุณมาดูตรงไฟหน้าตรงนี้นะครับ ไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจากเดิมด้วยก็คือ ถ้าเป็นไฟหน้าของตัว Jolion Sport ชิ้นที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้จะหายไป มันจะออกเป็นชิ้นดำๆหรือไม่ก็ชิ้นเงินๆมากกว่า แต่ตัวนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นถึงความเป็นไฮบริดเขาก็เลยใส่ชิ้นส่วนที่เป็นสีฟ้าเข้ามานะครับ เพื่อให้มันดูแบบก็ตามตามขุมกำลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเอง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เส้นตัวไฟ ดี อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Jolion Sport มันจะมีความลงมาแล้วก็ขยับเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตวัดออกมา แต่ตรงนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะตวัดออกมาตรงนี้ แล้วก็ออกมาตรงขอบตรงนี้เลย ซึ่งผมมองว่าอารมณ์อ่ะมันแตกต่างกันนะ ตัวที่เป็น Jolion Sport ก็จะให้ความรู้สึกตามชื่ออย่างนั้นแหละ มันจะให้ความสปอร์ต ดูมีความแบบเห็นมิติสัดส่วนต่างๆ แต่ตัวนี้ก็จะดูพรีเมียมดูแกนกว่า แล้วมันไม่ใช่แค่ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ไง มันจะเป็น ดี อาร์ แอล ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากไฟหน้านี่ครับชิ้น ซุ้มล้อทางด้านข้าง หรือว่าตัวแก้มด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างอีก ก็คือถ้าเป็นตัว Jolion Sport เนี่ยมันจะได้คิ้วซุ้มล้อหรือว่า Over Fender เสริมมาตรงนี้ แต่ตัวนี้จะไม่มีเพราะว่าเขาอยากเขาเรียกอะไร เขาอยากให้ตัวรถดูพรีเมียม มันไม่ได้แบบเผื่อความลุยหรือว่าเผื่อความเป็นอเนกประสงค์เหมือนกับตัว Jolion Sport ดังนั้น ชิ้นตรงนี้ก็จะหายไปและทำให้ความกว้างของตัวรถเนี่ยหายไปด้วยอีก สามสิบมิลลิเมตรด้วยกัน ถัดมาทางด้านข้างก็จะดูตรงนี้ครับ นี่คือชิ้นอีกชิ้นหนึ่งที่แตกต่างจากตัว Jolion Sport ก็คือถ้าเป็น Jolion Sport เนี่ยมันจะได้ตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำตัว แหลกหลังคาสีดำหรือแม้กระทั่งขอบกระจกตรงนี้ที่เป็นสีดำแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว Ultra ชิ้นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถชิ้นนี้จะเป็นสีเงินและตัวนี่ครับขอบกระจกตรงนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมนะครับซึ่งทำให้ตัวรถดูพรีเมียมยิ่งขึ้นไปอีก จากตัวขอบกระจกตรงนี้นะครับก็จะมีชิ้นนี้นี่นะครับก็คือชิ้นตัวกาดกันชนตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นโครเมียมด้วยเช่นกันซึ่งก็จะลากยาวมาจนถึงตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีเขียนคำว่า ฮาวาลใส่ไปด้วยนะครับซึ่งจะทำให้มันดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญนี่ครับชุดล้อของเขา นี่ถ้าเป็นตัว Jolion Sport ที่ผมพาคุณดูก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันก็ล้อลายเดียวกันนี่แหละแต่ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นล้อสีดำล้วนแต่ตัวนี้เนี่ยเพื่อให้มันดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเป็นล้อแบบ two-tone นะครับก็คือจะมีการกัดผิวสีเงินตรงนี้ให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนด้านหลังตรงนี้เอาจริงๆผมว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าตัวสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยจริงๆตัว Jolion Sport ก็มีเหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับนอกนั้นตัวไฟท้ายอะไรทั้งหลายแหละก็ไม่ได้มีความแตกต่างเท่าไหร่นักแต่ชิ้นที่มันมีความต่างจริงๆก็คือนี่ครับชิ้นกันชนด้านล่างตรงนี้ก็คือถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยของตัว Ultra เนี่ยมันจะเป็นเล่นสี two-tone นะครับกับตัวถังแล้วก็จะมีการใส่ขอบโครเมียมตรงนี้มาให้อีกนั่นแหละแต่ถ้าเป็นตัว Jolion Sport เนี่ยชิ้นเนี้ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับก็แล้วแต่อารมณ์กันเพราะอย่างที่บอกว่า Jolion Sport เน้นความสปอร์ตแต่ตัวนี้จะเน้นความพรีเมียมซึ่งอาจจะถูกโฉลกกับคนที่อยากได้ความหรูหรามากกว่านั่นเองครับเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่แตกต่างจาก Jolion Sport เท่านั้นจริงๆมันต่างจาก Jolion ตัวแรกที่นำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยนั่นก็คือถ้าคนสังเกตดีๆครับรถคันนี้จะมาพร้อมกับภายในสีดำแล้วก็มีการเดินด้ายสีขาวซึ่งจะแตกต่างจากตัว Jolion ตัวแรกที่เอาเข้ามาขายในไทยตัวนั้นเนี่ยจะออกเป็นสี rose gold แล้วก็มีความขาวมากกว่านี้นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยโอเคมันดูหรูก็จริงแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะเลอะง่ายไปสักหน่อยพอได้ภายในที่เป็นสีดำแบบนี้จริงๆผมว่าเอ้ยอันเนี้ยก็โอเคนะดูใช้งานง่ายมีความเคร่งขรึมมากกว่าเสียด้วยนะครับทีนี้เราจะมาพูดกันต่อว่าแล้วภายในของตัว Jolion Ultra มีความแตกต่างจากตัว Jolion Sport อย่างไรบ้างอย่างแรกที่เราจะให้คุณดูก่อนก็คือข้างบน นี่ครับ ถ้าเป็น Jolion Sport เนี่ยมันจะไม่มีหลังคาที่เป็นตัว panoramic sunroof มาให้แต่ว่าถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยจะให้มาเลยนะครับแล้วไม่ใช่แค่แบบครึ่งหน้าอย่างเดียวด้วยนะให้มาแบบเต็มๆนะครับเต็มๆหลังคาเลยนะครับคือเต็มนู่นอะลากยาวไปถึงนู่นแล้วเป็นม่านไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับ นี่แล้วที่สำคัญตัวชิ้นครึ่งบนตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับในกรณีที่คุณมีลูกแล้วคุณอยากจะแบบเฮ้ยให้เขาดูดาวอะไรพวกนี้คุณสามารถเปิดดูได้สบายๆหรือถ้าสมมุติว่าขับในเมืองบางวันที่มันไม่ได้ร้อนมากนักถ้าหน้าจอยังไม่พอครับตัว Ultra ยังมีอีกหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือ ชุดหน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้าคุณดูตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็น แต่จริงๆแล้วมันจะมีนี่ครับ มีจอ Head Up Display มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นออปชันที่ถูกตัดไปในตัวสปอร์ตแต่ตัว Ultra ยังคงมีมาให้อยู่นะครับทำให้เวลาคุณขับเนี่ยคุณสามารถมองในเรื่องของความเร็วแล้วก็ระบบแจ้งเตือนต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มันยังมีในเรื่องของฟังก์ชันแฝงบางอย่างนะครับ อย่างเช่น พวกระบบความปลอดภัยที่ใส่เข้ามามากขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว Jolion Sport เนี่ยก็จะมีในเรื่องของถุงลมคู่หน้ามาให้แล้ว แล้วก็มีถุงลมตัวช่วงหัวเข่ามาให้ด้วย แต่สิ่งที่ตัว Ultra เพิ่มขึ้นมาก็คือ มันจะมีม่านด้านข้างมาให้ด้วย ซึ่งจะไม่ได้มีแค่เฉพาะสำหรับเบาะคู่หน้าเท่านั้นนะ มันจะยาวไปถึงเบาะคู่หลังเลย ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสาร ไม่ใช่แค่ตัวคู่หน้าเท่านั้น ข้างหลังเองเขาก็หายห่วงด้วยเช่นกันนะครับออกกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ พูดด้านหน้าไปซะเยอะ อย่างแรกที่ผมจะให้คุณดูก่อนก็คือนี่ครับ การเข้ามาภายในห้องโดยสาร ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างจาก Jolion Sport หรอก ถ้าพูดถึงเรื่องของระยะฐานล้อเนี่ย Jolion เนี่ยถือว่ามีระยะฐานล้อที่ยาวที่สุด ผมปิดประตูปั๊บคุณจะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยผมมีพื้นที่วางขาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ที่วางขาเหลือ และผมเพิ่งสังเกตก็คือนี่ครับ มันไม่มีอุโมงค์เกียร์ทำให้เฮ้ย อันนี้เหมือนกับรถไฟฟ้าแฮะ เพราะว่าปกติแล้วที่เป็นรถสันดาปทั่วไปมันมักจะมีอุโมงค์เกียร์แต่อันนี้ไม่มีมาให้ทำให้นี่ครับ ต่อให้คุณนั่งตรงกลาง คุณก็สามารถวางขาได้สบายๆ เออเว้ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Jolion Sport ที่เป็นรุ่นรองของเขาเนี่ยก็คือนี่ครับ เขามีที่วางแขนมาให้ ดังนั้น ถ้าคุณเป็นผู้โดยสารตอนหลังคุณก็สามารถนั่งได้สบายๆนะครับ ซึ่ง เออเว้ยมันสบายจริงนะนะครับ แม้กระทั่งเนี่ยการเอนตรงเนี้ยก็ยังถือว่าโห สบายจริงๆ แล้วกระทั่งมุมมองด้านข้างตรงเนี้ยก็โปร่งนะครับ มีตัวกระจกตรงนี้ก็สามารถมองวิวทิวทัศน์ได้สบายๆด้วยนะครับเอ้ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี เอ้ย มีไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Jolion Sport และผมเชื่อว่ารถในคลาสเดียวกันหลายคันก็ไม่มีมาให้นั่นก็คือ คุณกดแค่ทีเดียว มันลงให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ แล้วที่สำคัญคือมันมีระบบปิดอัตโนมัติด้วย ก็คือถ้าสมมุติคุณขับไปจนถึงความเร็วประมาณหนึ่ง เดี๋ยวกระจกตรงนี้จะเด้งขึ้นให้เอง ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยด้วยเผื่อเด็กเล่นนะครับ จริงๆมันมีระบบปิดล็อกให้ด้วยนะ แต่ก็ ผมว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญแล้วก็โดดเด่นกว่า ไม่ใช่แค่ Jolion Sport เท่านั้น โดดเด่นกว่าคู่แข่งด้วยครับ เรื่องของการขับขี่นะครับ ผมก็ต้องบอกแบบนี้ดีกว่าว่าถ้าเทียบกันแล้วกับตัว Jolion Sport มันแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือ เครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี เอส แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งจริงๆเนี่ยผมมองว่าแรงม้าแรงบิดเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะสำหรับการใช้งาน เท่าที่ลองขับมาไอตัวระบบเกียร์แบบ ดี เอช ที จริงๆ ไม่ใช่ระบบเกียร์ด้วยซ้ำต้องเรียกว่าระบบการจัดการถ่ายพลังดีกว่านะครับพละกำลังสู่ล้อของมันเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะ อย่างที่ผมลองมาวันนี้เนี่ยขับในเมืองเอยหรือว่าขับเส้นวิภาที่แบบถนนโล่งๆหน่อยเอยผมว่าอัตราเร่งของมันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับการจะขับรถด้วยความเร็วสักประมาณ ห้าสิบ แล้วอยู่ดีคุณจะเร่งชูดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังคงมีความตอบสนองที่ค่อนข้างดีอยู่ ถือว่าเหลือเฟือเลยด้วยซ้ำแต่เท่าที่ลองกับตัว Jolion Sport ก่อนหน้านี้ซึ่งก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่ามากกว่าตัว Jolion รุ่นแรกด้วยซ้ำซึ่งนั่นแหละครับคือจุดที่ผม remark ไว้เมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Jolion ตัวนี้เนี่ยที่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีการปรับเซตในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ใหม่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการปลดล็อกความเร็วสูงสุดเท่านั้นนะยังจัดการในเรื่องของตัวการถ่ายพลังงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับตัวเครื่องยนต์ใหม่โดยที่คราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะถูกออกแบบมาให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานบ่อยมากยิ่งขึ้นและช่วยเสริมกำลังเครื่องยนต์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อครหามาโดยตลอดสำหรับตัว Jolion ตั้งแต่เปิดตัวใหม่เลยก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเป็นรถไฮบริดควรจะทำได้สักประมาณสิบปลายๆอย่างน้อยก็ยังดีสิแต่ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยตัวแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบต้นๆเท่านั้นแต่คันนี้ครับ นี่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผมเอามาเท่าที่ลอง test มา โอเคแหละก็ยอมรับตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้ประหยัดเท่ากับคู่แข่งมากเท่าไหร่นะเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำได้ที่ยี่สิบต้นๆสบายๆคันนี้ครับ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคือคุณอย่าลืมสิว่าเนี่ยสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรกับรถที่ใหญ่กว่าคู่แข่งขนาดเนี้ย ผมว่านี่ก็เหลือเฟือแล้วนะนี่ก็ดีแล้วนะกับสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรที่ทำได้จริงๆอ่ะแล้วทำได้แบบสบายๆด้วยนี่แหละครับคือข้อสำคัญของตัว Jolion ปี สองพันยี่สิบสาม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะต้องติงสักหน่อยก็คือในเรื่องของตัวช่วงล่างของเขาคืออย่างนี้ครับช่วงล่างของตัว Jolion ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตหรือแม้กระทั่งตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันยังคงติดนุ่มไปสักหน่อยอยู่เวลาที่ขับเร็วสักประมาณ <coughs> ก็ไม่อยากจะพูดตัวเลขเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าอยู่ในช่วงแบบ กฎหมายกำหนดเกินไปอีกนิดนึงช่วงนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารถมันจะค่อนข้างโคลงตัวไปสักหน่อยหนึ่งแต่อาจจะเป็นเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างหนักจึงทำให้เวลาที่คุณอยากจะสะบัดรถซ้ายขวาแต่ละทีเนี่ยมันจะมีอาการเอี้ยวตัวค่อนข้างเยอะอันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อยแต่ผมมองว่าถ้าคุณรู้จักวิธีการคุมคันเร่งดีๆคุมพวงมาลัยดีๆผมว่ามันก็ไปได้นะแต่อาจจะต้องระวังสักหน่อยสำหรับคนที่ชอบขับ รวดเร็วแค่นั้นเองอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับตัว Jolion รุ่นนี้ที่ถือว่าสูงขึ้นมาจากตัว Jolion Sport ก็คือคันนี้ครับให้ระบบ เอ ดี เอส มาครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานตั้งแต่ความเร็วต่ำหยุดนิ่งนะครับขึ้นไปจนถึงความเร็วที่คุณตั้งไว้หรือถ้าคุณขับขับอยู่แล้วข้างหน้าเขาชะลอตัวมันก็เบรกให้ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการชนระบบช่วยเบรกระบบ หลีกเลี่ยงการชนทางด้านหลัง เยอะแยะเกินกว่าที่ผมจะไล่เสียด้วยซ้ำซึ่งเอาจริงเนี่ยนอกจากเทียบกับตัว Jolion Sport แล้วต้องเทียบกับคู่แข่งเขาด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมนึกออกจะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆด้วยกันก็คือ Corolla Cross นะครับของ Toyota แล้วก็ตัว Honda เอช อาร์ วี ซึ่งจริงๆเนี่ยคันหลังเนี่ย เอช อาร์ วี ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเขาเนี่ยขายอยู่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น จริงๆ คันนั้นก็มีระบบ เอ ดี เอ เอส แล้วแต่ฟังก์ชันโดยรวมก็อาจจะยังไม่ยิบย่อยเท่าคันนี้ คันนั้นเนี่ยฟังก์ชันพื้นฐานครบนะแต่ยิบย่อยคันนี้ก็ยังสูงกว่า และในราคาเท่ากันตัว เอช อาร์ วี เนี่ยก็ไม่มีซันรูฟด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็น Corolla Cross ล่ะ Corolla Cross เนี่ยอันนี้ยิ่งน่าน้อยใจไปกันใหญ่เพราะว่าตัวรถล่างสุดของเขาเนี่ยตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตตัวนั้นเนี่ยราคาเท่ากันเลยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนั้น ไม่ได้เครื่องยนต์ไฮบริดด้วยซ้ำนะครับแล้วระบบ เอ ดี เอ เอส ก็ไม่มีให้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าในราคาที่ไม่เกินล้านนะครับแล้วคุณอยากจะได้รถที่เป็นอเนกประสงค์ไซส์ Compact เอส ยู วี ผมว่า Jolion คันนี้เนี่ยก็ยังเป็นรถที่คุ้มที่สุดอยู่แม้ว่าราคาของมันเนี่ยจะอัพขึ้นมาจากตัว Jolion Sport ถึง สองแสน บาท แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งด้วยกัน Jolion ถือว่าเป็นรถที่มีสเปค แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจไปอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วครับสำหรับตัวรถ Haval Jolion คันนี้ ส่วนตัวผมก็ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นรถที่เฮ้ยคุ้มค่าจริงๆ ผมพูดไปหลายรอบมากเพราะมันคุ้มค่าที่สุดเลย ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ที่ศูนย์บริการ จี ดับเบิลยู เอ็ม ทั่วประเทศ รถคันนี้มีพร้อมให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสกันแน่นอน ได้ลองเล่นฟีเจอร์ต่างๆ แน่นอนที่ผมพูดไปแต่ละอย่างใช้งานได้จริงทุกอย่าง แต่วันนี้ ผมน่าจะต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Ridebuster เรากันด้วย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ